สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ครับ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ครับ ทุกคนครับ นะครับ แสงไม่พอดีกว่า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ก่อนครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อาจารย์จะมาวิเคราะห์นะครับ เลขกำลังวันนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับ อาจารย์จะมาวิเคราะห์เลขกำลังวันนะครับ ก็ขอคนละ1แชร์ก่อนนะครับ งวดที่แล้ว อาจารย์วิเคราะห์เลขกำลังวันนะครับ เข้า56ตรงๆเลย เข้า56ตรงๆเลยนะครับนะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เลขกำลังวันเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นคือฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ก่อนนะครับ หวยออกวันอาทิตย์ นะครับ กำลังวันอาทิตย์มีอะไรครับ หวยออกวันอาทิตย์กำลังวันอาทิตย์คือเลขอะไรครับ ทุกคน กำลังวันอาทิตย์คือเลขอะไร นะครับกำลังวันอาทิตย์คือเลขอะไรครับใครรู้ช่วยตอบทีครับ กำลังวันอาทิตย์คือเลขอะไรครับ กำลังวันอาทิตย์คือเลข1ครับทุกคน นะครับ หวยออกวันอาทิตย์กำลังวันอาทิตย์คือเลข1ครับ นะให้ไปที่ทุกคน capture 1ก่อนครับ เลขฟันอาจารย์ให้ไปที่นะครับ7กับ8ครับ เพราะฉะนั้นคือ สูตรไม่ได้ชนกัน นะครับ สูตรไม่ได้ชนกัน นะครับ สูตรไม่ได้ชนกันใครยังไม่ได้เลขฟันอาจารย์นะครับคืออะไรครับทุกคน เลขกำลังวันตัวแรกครับหวยออกวันอาทิตย์คือ1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 1 9ใช่ไหมครับ ผมจะตัดให้เหลือแค่1 2 3 4 5 6 7ผมจะตัดให้เหลือแค่6หางครับ ผมจะตัดให้เหลือแค่6หางครับ ผมขอคนละแชร์ได้ไหมเอาไหมครับผมจะตัดให้เหลือแค่6หาง เอาไหมครับเลขกำลังวัน สูงครับ ที่จะมา นะครับผมขอคนละอีก1แชร์ครับ ผมจับเวลาเลยแล้วกันนะครับ นะผมขอเนี่ยตอนนี้คนดูประมาณเกือบ ผมขอตัด2หางแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมต้องตัดกี่หางอะ1 1ครับทุกคน ผมขอตัด 12อีกหางหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตัด13ดีกว่าทุกคน เอาจริงๆสองจิตสองใจมากเลยนะตัดเนี่ย ช่วยกันแชร์ค่ะจะได้ช่วยกันปลดหนี้จริงครับ จริงถ้าทุกคนช่วยกันแชร์ทุกคนก็แบบแค่นั้นแหละ จะได้ปลดหนี้ผู้คนนี้พูดถูก นะครับ1 2 3 4 5 6 7ผมขอตัดให้อีกหางหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โหทุกคนยากมากผมบอกตามนี้แหละตามตรงครับถามว่า13มีโอกาสมาได้ไหมก็มีครับ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7มันไม่ขึ้นผู้แชร์เนี่ย คุณต้องไปเปิดสถานะนะครับนะคุณต้องไปเปิดสถานะนะครับ คือผมแบบ ผมขอตัดอีกตัวหนึ่งนะครับ เอา10ดีกว่า1 2 3 4 5 6นะครับ โอเค แต่10ก็แบบ14 15ครับ17 18แล้วก็19ครับทุกคนใน6ตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าเลขกำลังวันออกนะครับทุกคน เราไม่รู้นะครับว่าเลขกำลังวันมันจะออกหรือเปล่านะครับเลขกำลังวันวันนี้เรามาวิเคราะห์เลขกำลังวัน เลขกำลังวันของวันนี้ก็คือ1เรามาวิเคราะห์เลขกำลังวันกันแต่เราอาจารย์ไม่รู้ว่าหวยมันจะออกเลขอะไร นะครับผมเชื่อว่าใน6หางนี้นะครับ มีอย่างน้อย1หางแน่นอนนะครับที่จะมาใครที่ชอบเลขกำลังวันนะครับนะก็ซื้อติดไว้ไม่ได้เสียหายครับ อ่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์แคปแล้วครับ คลิปนี้ขอให้ปลดหนี้ครับใครแชร์คลิปนี้ขอให้รวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกหวยใครแชร์คลิปนี้ขอให้ปลดหนี้ครับใน6หางนี้นะครับมีอย่างน้อย1หางนะครับถ้าได้กำลังออกถ้าได้กำลังวันออกนะครับมีอย่างน้อย1หาง นะครับ1หางแน่นอนครับที่จะมา ในวันที่2พฤษภาอย่างแน่นอนอย่าลืมนะครับติดตามเพจอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้หรือแอดมาที่ @VIP289 นะครับใส่แอดกันหน้านะครับแล้วก็ไหมครับช่อง YouTube อาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้อย่าลืมนะครับแอดมาที่ VIP289 นะครับ อ่ะทุกคนครับใครแคปแล้วพิมพ์แคปแล้วครับ6หาง นะครับครั้งที่แล้วผมตัดให้5เนาะครั้งนี้ผมให้6นะครับอ่ะทุกคนก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ อ่ะใคร capture พิมพ์ capture นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขฟันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเลขฟันนะครับที่อาจารย์สรุปให้แล้วนะครับสำหรับคนใหม่นะครับ ปล่อยเขาไปไม่ได้หรอกครูเขาอย่างนี้เขาเรียกว่าฟุกไหมครับ ฟุกไหมครับ ที่นี่ไม่มีคำว่าฟุกเนาะ วันนี้อยากถูก100 ใบครับ